เอาละครับทุกคน ตอนนี้นะครับ คุณอยู่กับเกม Free Fire นะครับ แต่ที่เห็นผมแต่งตัวแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยเซิร์ฟอินโด แล้วเราจะมาฟาร์มเวลเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็ไปมุ่งหน้าร้อยร้อยอะไร100ตาในเซิร์ฟอินโดนะครับ ผมไม่มีการเหยียดเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็อย่าว่าเลยเนาะ เออไป ไปเลยวู้ขอตัดก็สุเกมเลยนะครับแล้วนะครับ เอาละทุกคนตอนนี้นะครับ ผมกดมาผิด map คือเกือบร้องไห้เลยกดมาผิด map อะทุกคนเออ กดมาผิด map เนี่ย ผมเพิ่งรู้ตัวด้วยนะ ผมกดมาผิด map เกิน ยิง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 หัว ก็ตั้ง ice wall ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่อะแต่ผมไม่ได้เหยียดนะอุ้ย <laughs> เดินคนอินโดยิงตาย อ้าวล็อกหัวต้นหัว ล็อกหัวครับ บอกเลยว่าจังหวะนี้แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว เอ้ยหัวจะขึ้นอัดตัวนะครับเอ้ยหัวนะเมื่อกี้คิวอัดตัวนักนี่คือนักแข่งนะครับ นี่คือนักแข่งของอินโดนะ ไม่รู้ว่าจะเก่งกว่าผมหรือเปล่านะ แต่ก็หัว แล้วก็ผมก็ยิงหัวได้นะ ไม่พูดอ่ะจืบจืบจืบเอ้ยเอ้ยชุดนักแข่งเฮ้ยนักแข่งอุ้ยปัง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 เอ้ยโดนชุดนักแข่งยิงนะเฮ้ยกูนไปเปล่าผมก็อยากคือผมอยากได้ชุดนักแข่งไว้ทุกคนจังหวะเนี้ยในเซิร์ฟอินโดอ่ะเออ เพื่อนผมแนะนำมานะว่าเซิร์ฟอินโดของแจกเยอะมาก ผมก็เลยอยากจะลองเล่นดูนะ ผมก็เคยเล่นแล้วแหละ แต่ตอนนั้นผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าผมเจอแต่คนไทยอ่ะเออ หัวไปดิ แบบนี้ชิวเนาะ เออ บอกไปก่อน แต่ไม่มีโอกาส อ้าว แบบนี้ก็สวยดี เห็นแรกอะ จุบปั๊บปั๊บ บุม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  ปาดมา เอ้ย ล่างหัวง่ายมากเลยเซิร์ฟอินโด เนี่ย ล่างหัวง่ายนะเซิร์ฟอินโด ผมแนะนำให้มาเล่นเลยนะทุกคน เออ อาจจะเจอคนด่าหน่อยนะ หมายถึงคนอินโดด่าว่าเล่นโปรหรือเปล่า ใน มันอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ตั้งไงมันไม่ค่อยจะถูกทางเท่าไหร่นะ เจ้า แอปดีๆ ไม่มี ไม่ได้แล้ว อีกนาทีหน่อยทุกคน เออ ใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะ เป่งเป่ง เป่ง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  นี่ นี่ โอ้ เกือบแล้วด้วยทุกคน เออ เกือบแล้ว มา มา เล่นปืนลูกโป่งหน่อย อ้าว แอปดีๆ ไม่มี ไม่ได้แล้ว โอ้ ฝั่งตรงข้ามยังยิงไม่ได้เลยนะเนี่ย ผมก็ยังยิงไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามที่คะแนนอยู่ใกล้กันอะ อึ๊บ โอ้ เยอะ เยอะ เป้ง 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 ปัด ปัด บุ้ม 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 แล้วแบบนี้ อุ้ย อุ้ย วาร์ปมาได้ไงเนี่ย ตกใจหมดเลย กระปัดไปเป๊ก โอ้มีไอวอลเลย มันมีศพด้วยเหรอทุกคน เกินไปปะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนเซิร์ฟอินโด ขอตัดไปตอนนี้เข้าสู่เกมอื่นเลยนะครับ เราก็จะเปลี่ยน map ไปด้วยนะครับไป ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมทุกคน เออ น่าจะได้ยินอยู่นะ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ พอเดินเข้าไปแค่เอ้ย yes เยี่ยมเลยคนอินโด มาดูสเต็ปคนอินโดกันนะครับ ไอ้รถกอดรถ ไม่งั้นยิงนะ เออ ขับรถชนเลยงั้นนั่นนั่นนั่น ชัด ไอ้เจ็ด สวัสดี มาเลย ชนนะแน่ คุณบอกเลยชน วิ่งวิ่งโอ้วิ่งวิ่ง อย่าเอกนะอย่าเอกนะ ถ้าคุณเอกผมแล้วคุณจะหนาว มันได้น้อยมากเลยทุกคน นะ ผมได้ไอวอลแล้วคุณจะหนาว เพราะว่าผมเล่นในนี้เว้ยทุกคนในตู้เย็น ยอก ใครเล่นในตู้เย็นคุณ ใครว่าจะไปเล่นเกมในตู้เย็น เดี๋ยวนี้นะ ต้องเล่นอ่อนๆหน่อยนะทุกคน ไม่งั้นเขาจะคิดว่าเป็นโปร โอ้ จาน อัดตัว เกย เพื่อน มันไปไม่ได้ เพื่อนเพิ่งรู้ว่ามันไปไม่ได้ ไม่ไหวหรอกเพื่อน นักแข่งหรือเปล่าวะ นักแข่งอินโดอะเปล่า เออ ใช่นะน่ะ นักแข่งอินโด ศึกวัดระหว่างอินโดกับไทยอะ เออ ถ้าผมชนะเซิร์ฟ ชนะนักแข่งอินโดนะ ทุกคนไปขออีวูด เออ ไปบอกอีวูดนะ ว่าผมขอเทสเป็นนักแข่งนะ ไปบอกเลยนะ บอกเลย ผมมาจริงละ ไหนๆ ก็เจอนักแข่ง แตกหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย ไป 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 นักแข่งเหรอ ปัญญา ปัญญา ไม่ตาย ถ้ามัน เฮ้ย เอานักแข่งอินโดไม่ลงว่ะทุกคน แต่ว่าผมก็จัดไปสองอะ เออ เอ้ย เจอนักแข่งสองเลยเหรอ นักแข่งสองคนเลยนะ ไม่ธรรมดา ผมเนี่ยเจอนักแข่งไม่ธรรมดานะเนี่ย ฉันเจอนักแข่งไม่ธรรมดา ฉันเจอนักแข่งไม่ธรรมดา มีตัวทีเมื่อกี้เปิดไมค์อ่ะ เปิดไมค์แล้วเสียงมันหายทุกคน มันเลยเสียใจอ่ะ โอ้ยิงไม่ตาย มันใส่เกาะอะแล้วเพื่อนจะขึ้นเหรอข้างบนทำไม เดินแล้วเมื่อเกิดมาก็ตายดิ จะรอข้างบนขอร้อง แตก รอข้างบนน่ะ มามามา เอาจริงละ เอาไหนเขาสีตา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  ให้เขาดีใจไปก่อนให้เขาดีใจไปก่อนนะนาวา มา อยากให้คนอื่นเอง เกี่ยวอะไม่เกี่ยวอะ อุ๊ยจานไม่ยงไม่เย็นเลยเนาะ จานไม่เย็นเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันยิงไอโว มันยิงไอโวแต่โดนผม เฮ้ย แล้วเพื่อนจะรออยู่ข้างบนทำไมอ่ะ ไม่ลงไปล่ะ เอาเปล่าเพื่อน skill ไม่ได้เอามาสักอย่าง จะยอมแพ้ได้ไง ตาย ฟังไว้ ตายฮะ เธอมันทำให้ฉันหัวร้อน <coughs> หัวร้อนเลยอะ ผมไม่ลงไปฝั่งนั้นแหละ ถ้าลงไปบอกเลยตาย จานไม่ยินเลยเหรอจาน อู้กอล์ฟอะเฮ้ยไม่ใช่อูเล่นแบบเนี้ย จาน ผมไม่ไหวนะจาน จานเออจาน จานก็เหลี่ยมเกิน เพื่อนก็ไม่ช่วยผมเลยอ่ะเออท้อเออ ท้อ คนดูบอกท้อง่ายนะมึง ท้อท้อท้อเอฟเอฟท้อเอฟเอฟเออท้อเอฟเอฟ เอ้า กว่าจะเล่น หมาป่าเดียวดายได้นะทุกคน ไป อยากให้ทุกคนได้เห็น สิ่งที่บอก เย้ มีแคนด้วยว่ะ วัยรุ่นนัดเดียวมา อัดตัวยับเลยอ่ะ อัดตัว อัดตัวผมตายเลยอ่ะ ลูฟี่ทำไมทำกับผมแบบนี้ มาจังหวะนี้มา อัดตัวยัด ยัดผมเลยอ่ะ ขอร้องอย่าอัดตัว เนี่ย เม็ดเดียว เออ อย่าอัดตัวครับ ขอร้องได้ปะ อย่าอัดตัว ไหวหรือเปล่า อย่าอัดตัว ขอร้อง ได้ นักแข่งกับผมเหรอ นักแข่งเหรอ นักแข่งเหรอ ปืนรุ่นเนี่ย ปืนถนัดนะ บอกไว้ก่อน มา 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 ไหน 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 อยู่นั่นเหรอ เจ้าสิไปไหน ไปคนเดียวมันอันตราย อัดตัวอีกแล้ว เอ้ย มาแล้วนะครับ มาจัดว่าเด็ดนะ เมื่อกี้เพื่อนโทรมา ขอโทษที่ไม่มีเสียงนะครับ ไอ้แม่ย้อย อุ๊ย ไอวอลทันก่อน มา ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก ถ้าพี่เอาจริงอ่ะ เซิร์ฟไทยเซิร์ฟอินโดร่วมมือกันก็สู้พี่ไม่ได้หรอก ไม่แค่มันเป็นแค่ ตาเฉยๆอ่ะ มันเป็นแบบอะไรอ่ะ พี่ไม่ถนัดเฉยๆอ่ะ ในเซิร์ฟไทยไม่มีใครหยุดพี่ได้ละ นอกจากจะตึงจริงๆอ่ะตึงแบบพี่อ่ะ นอกจากฝีมือเราพี่อ่ะ นะ ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่ มาจังหวะนี้ อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายนะบอกไว้ก่อน เพราะว่ามัน หลายชั่วโมงแล้ว ได้ยินเสียงฝีเท้านะน้องบอกไว้ก่อน คนรู้ใจ อยู่ดีก็จ้องตาชอบคอยส่งยิ้มมาแอบหรือเกินไป จะมาเธอก็หน่อยเนี้ยที่ฉันนั้นโอเค จากนี้หนึ่งถึงก็ได้รำคาญใจโอ้ยกันนะ แต่ละนะพูดแบบนี้รำคาญใจ เชื่อมาตามองตาชอบแกมาใกล้ชิดกัน ถ้าระวังตัวสักวัน เดี๋ยวห้ามไม่เตือน ถ้าระวังตัว บัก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 เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอ่ะอ๋อ เจ็บ ไฟมันยัง อู้เกือบชนะเลย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รักนะครับ